ก็คือพรหมพรหมวิหาร พรหมวิหารอย่างเดียวเลย เมตตาตัวเองอย่างเดียวเลย ถ้าคนที่เมตตาตัวเองเนี่ยเขาจะไม่มีอารมณ์ไม่ดี เพราะมัน อันตราย อันตรายต่อธาตุขันธ์เราไง โอ้มันไม่ยากหรอก มีที่ ฝึก มีที่ฝึกอย่างดีเลยเนี่ย ไม่ต้องคิดอะไรมากแล้ว ใช่ไหม ขี้เกียจก็นอนไม่ต้องไปคุยกันหรอก โทรศัพท์ก็ไม่ต้องเล่นมาก มีธุระแล้วค่อยค่อยโทร อันนี้บาง บางเต็นท์เนี่ยเล่นทั้งทั้งคืน สว่างอยู่นั่นน่ะ ไม่ใช่หลวงตาไม่เดินขึ้นมานะเดินนะ หลวงตามากลางคืนไม่แกรู้หรอก มันคนเล่นจริงๆ ฟังเวลานอนฟัง ฟังแล้วน้อมจิตเข้าไปที่บทสวดพอก็เปิดตลอด เรื่องราวในชีวิตเรามันแก้ไขตรงที่บทสวดนะ หลวงตาก็ใช้ ลักษณะนี้ในการ สร้างพวกเนี้ย นำสิ่งที่ ที่เป็น ที่เป็นนามธรรมรูปธรรมที่เห็นนี่แหละ ใช้บทสวดเนี่ย หลวงตาไปไหนก็เปิดบทสวด แล้วก็ฟัง ฟังแล้วก็พิจารณาวันนี้พรุ่งนี้เดือนหน้านี้จะเอาไง ประมาณนี้นะเรื่องธุรกิจบุญจะทำไง ใช่ไหมล่ะ เราก็เรื่องราวของเราแหละ ไหนๆก็มาแล้วอ่ะ ต้องเอา เอาพลังงานเนี้ย ไปเป็นเป็นประโยชน์ในการดำรงชีวิตไง คือสวดแล้วต้องดีไง สวดแล้วไม่ดีเนี่ยเสียเวลานะ <laughs> เสียเวลานะจริงๆ อย่าไปยุ่งกับใคร เขาไม่ยุ่งกับใครหรอก โอ้น่าเสียดายบางคนมาอยู่นานนะพูดถึง มาใหม่ๆเนี่ยโอ้ นิ่งสนิทเลย อยู่นานๆเข้า <laughs> มัน มันไม่ได้ คือมัน มันนั่นเกินไปอ่ะ ถ้าในศาสตร์หลวงพ่อนี่สบายๆ ใช้อริยบททั้งสี่ไม่ต้องกด ใช้อริยบททั้งสี่เนี่ย ทำงานก็สวดได้ ยืนเดินนั่งนอนกินข้าวอาบน้ำก่อนนอนตื่นนอน คุยน้อยกันนั่นเอง คุยน้อยกินพอดี สวดมนต์เยอะๆมันก็จะค่อยๆสัมผัสไป ค่อยๆสัมผัสไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ทีนี้มันก็จำอารมณ์ตรงตรงนั้นได้ตรงที่สัมผัสได้ ทีนี้ตรงจำได้มันก็เวลาเราจะ อยากเห็นอยากสัมผัสอะไรมันก็เข้าไปตรงนั้นไง เพราะเราสวดทุกวันเนี่ย ทุกครั้งอ่ะวันหนึ่งไม่รู้กี่รอบ บางคนสวดตลอดเวลาเลยนะเนี่ยอยู่ที่ถ้ำเนี่ย ไม่มีใครช่วยได้นะพูดถึง ยิ่งยุคปัจจุบันเนี่ย ระวังยากนะ ลมหายใจก็ไม่ปลอดภัย อาหารน้ำพวกนี้ไม่ ปลอดภัยหมด ไปไหนไม่ปลอดภัยเพราะนั้นเราต้องจิตอยู่กับพระ ท่านมีข้อมูลอยู่แล้ว เวลาเราไปไหนมาไหนเราปลอดภัยนะ มันจะมีความรู้สึก เนี่ยเราสวดมนต์นั่งสวดมนต์อยู่ดีๆเนี่ยสวดมนต์จับหลวงปู่ทำอารมณ์สบายๆเนี่ย คนข้างๆมันคุยกันเนี่ย ไม่ต้องไปนั่นมันหรอกจับเสียงมันคุยกัน แล้วเราจะรู้ว่ามันหลอกกันหรือเปล่า มันหลอกกันนี่หว่าเนี่ย หรือไม่ก็ไม่มีประโยชน์อะไรคุยแต่เรื่องเก่าๆอะไรประมาณเนี้ย นั่นน่ะ ใส่ไข่ใส่นมอะไรพวกเนี้ยมันจะเป็นความรู้สึกเองแล้วมันสนุกนะ สนุก แสดงว่าเขาไม่รู้แสดงเขาไม่ฝึก ถ้าเขาฝึกเนี่ยเขาจะสัมผัสได้ อย่าลืมว่าเราบันทึกทางโลกมา ตั้งแต่จำความได้นะฮะ ทางตาหูจมูกลิ้นกายจากรูปรสกลิ่นเสียง เราบันทึกตลอด ทุกลมหายใจเข้าออก ฝันก็ยังบันทึกเลย ถ้ามันบันทึกในความฝัน ลองคิดดูทางโลกล้วนๆเลย มีไปวัดไปวามั่งก็ไปกราบพระกราบก็ไม่เป็นอีกแหละ เขากราบยังไงกราบมับมับไปอย่างนั้นน่ะ <laughs> ตามประเพณีว่าน่ะ โลกล้วนๆเลย ไหนจะดีใจเสียใจครับแค้นใจเพลิดเพลินใจไม่อยู่ในนั้นน่ะ ทั้งวันน่ะบางคน อารมณ์ ไปตาม ตาหูจมูกลิ้นกาย ตามรูปรสกลิ่นเสียงอะไรทั้งวัน ไม่ได้พักเลย ไม่ได้อยู่เลย อย่างเรามาอยู่เนี่ยอยู่ที่ถ้ำหรืออยู่ที่สาขาเรามาพักนะ พักจิตนะ พักจิตพักกายนะเนี่ย ไม่ใช่ไปพัก ไปเมืองนอกไปชายทะเลไม่ใช่ อันนั้นไปเพิ่มเพิ่มการบันทึก พอกลับมาแล้วก็มาคุยกันละเออคุยยังไม่พอแก่มายังย้อนมาคุยอีกนะ มันตามไปจนแก่นะ เนี่ยชีวิตเนี่ย <laughs> เพราะนั้นจะไปยุ่งกับมัน เอาปัจจุบันไปอนาคตท่านท่านให้เอาปัจจุบันไปอนาคต